ทุกคนครับสวัสดีครับ ตามที่รับปากไว้เมื่อสักครู่นะครับก่อนหน้านี้ได้ไลฟ์ในช่องของ Snow88 นะครับตอนนี้มาไลฟ์ในช่องครูหนึ่งสอนดีนะครับภาพบรรยากาศ สดชื่นสดชื่นแบบนี้นะครับเก็บภาพบรรยากาศสดชื่นสดชื่นแบบนี้มาให้ดูกันครับที่เขาใหญ่ครับเดอะปาร์คเขาใหญ่นะครับเดี๋ยวครูหนึ่งจะพาชมบรรยากาศโดยรวมของที่แห่งนี้ให้ทุกท่านนะครับวันนี้ครูหนึ่งพาทุกท่านมารีวิวที่เดอะปาร์คเขาใหญ่นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างนอกก่อน ท้องฟ้าสวยๆเห็นไหมครับแล้วก็ เขาเขียวๆเห็นไหมครับต้นไม้เขียวๆใครเข้ามาแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้วถ้าได้ยินเสียงครูหนึ่งเสียงดังฟังชัดนะครับขออนุญาตกด5ให้ครูหนึ่งหน่อยครับใครได้ยินเสียงครูหนึ่งเสียงดังฟังชัดกด5หน่อยนะครับ ขออนุญาตเช็คเสียงกันนิดนึงนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูภาพบรรยากาศก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ ลมแรงหน่อยนะครับผมก็อาจจะกระเสิร์กกระเซิงหน่อยนะครับวันนี้พามาชมบรรยากาศนะครับสดชื่นสดชื่นนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมแชร์ ออกไปนะครับแชร์ออกไปมาแบ่งปันเพื่อนๆกันครับมา ใช่ลมแรงมากเลยครับพอดี อยู่บนเขาแล้ว ไมค์ตัวหนึ่งครูหนึ่งพอดีมันไม่สะดวกครับก็เลยไม่ได้เอาขึ้นมานะครับต้องขออภัยด้วยจริงอยากให้มาชมภาพบรรยากาศแล้วก็ฟังเสียงลมนะครับดูความเขียวสดชื่นของป่าไม้นี่เมืองไทยเรานะครับเดี๋ยวกลับกล้องให้นะครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ชมกัน
เนี่ยถ่ายที่โรงแรม เนี่ยห้องอาหาร
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ อันนี้คุณหนึ่งอยู่ข้างบนเลยนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นลานหญ้าเทียมของทางโรงแรมเขานะครับ นี่แล้วก็ ขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าจริงนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นทางห้องอาหารที่เวลาตอนเช้านะครับเรามาทานบุฟเฟ่กันนะครับที่นี่นะครับ แล้วด้านบนของห้องอาหารนะครับก็จะมี สระว่ายน้ำนะครับแล้วก็มี สนามอะไรต่างๆเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูให้หมดเลยนะครับอันนี้ให้ดูด้านล่างได้ เดี๋ยวพาดูด้านล่างก่อนครับอันนี้ครับ อันนี้ก็ น้องแมวของคุณหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อิจฉาอากาศจังคุณหนึ่งวันนี้คุณหนึ่งเอาบรรยากาศมาฝากครับ
เที่ยวไหนพี่ถาม
นะครับ
เที่ยวไหน
ที่เขาใหญ่ครับเขียนไว้แล้วเดอะปาร์คเขาใหญ่นะครับเดอะปาร์คเขาใหญ่สวัสดีเพื่อนๆทาง TikTok ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทางFacebook ครูหนึ่งสอนดีนะครับแล้วก็ YouTube ครูหนึ่งไลฟ์นะครับวันนี้ครูหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศให้ชมภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาเลยนะครับวันนี้ นะครับเห็นบรรยากาศดีไม่ได้เลยครับต้องเอามาแบ่งปันกันนะครับนี่ครับให้ดูครับ ครับสวยไหมครับสวยครับเดี๋ยวจะพาชมนะครับเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวครูหนึ่ง เดินไปเอาเครื่องก่อน เดี๋ยว สัญญาณจะหลุดป่ะ ที่นี่มีเน็ตไหม ลองเอาต่อเน็ตที่นี่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว โอเคนะครับไป มันก็เดี๋ยวจะเดินไปตรงนู้นแล้วไงแล้วเน็ตจะหลุดแล้ว พอดีหนึ่งกลัวเน็ตหลุดเดี๋ยวสักครู่นะครับทุกท่านนะครับ
เดินไปทางนี้เลยนะไม่ต้องขึ้นข้างบนนะ
เดี๋ยวจะเอา ภาพ ไม่ต้องครับไม่ต้องเลยไป เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ
เขียนเอา ออกไม่ได้ต้องมองโทรศัพท์
ใช่อ่ะเดี๋ยวให้ถือ เดี๋ยวให้ฝากให้น้องก็ถือให้
ทำไมไม่ถือสีดำอ่ะ
ไปเราไปกันครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พา
ไม่ดูจากเครื่องอ่ะจะได้รู้ว่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอันนั้นติด ตอกครับ
ไม่เป็นไรสะพายฝั่งนู้น
อ๋อเหรอครับอ่ะ
ฝั่งนู้นเข้าใจเขาว่าฝั่งนู้น
ไปเลยเราไปเดินกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เอาแขนมา สะพายฝั่งนู้นก็คือฝั่งไง
โอ้ยอู้
เอา
โทษทีครับ นะครับพอดีฉุกละหุกหน่อย
เออ แค่นี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศนะครับอันนี้ก็ที่เดอะปาร์คเขาใหญ่นะครับ เข้าดูสั่นๆหน่อยนะ หนึ่งมาด้วย ครับ
อากาศดีเลย
ที่นี่เขาให้ พาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะครับ
แต่ห้องพักนี่แบบว่า ให้เฉพาะบางห้อง
<laughs> ครับสวยไหมครับเดี๋
ให้เฉพาะบางห้อง
ยวพาไปชมกันนะครับไปเรื่อยๆก่อน
แต่ดูคุณชายจะขี้กลัวหน่อยค่ะ
ใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
เอ้ยตรงนี้ นี่ไง อันนี้เดินลงไปได้ปะ
อันนั้นจะไปทางโรงแรมอีกทีหนึ่งไปนี้ก็ได้ไป
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวพี่หนึ่งพาไปชม
ตรงนี้ไม่เคยเดิน
ถ่ายบรรยากาศหน่อย
ครับ
ครับ พอดีวันนี้วันสุดท้ายวันนี้กำลัง
วันนี้วันสุดท้ายก็เช็คเอาท์ออก
เช็คเอาท์ออกนะครับก็เลย เห็นว่าภาพบรรยากาศสวยอยู่พอดีเลยนะครับก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาให้ชมกัน
บอกว่าตอนนี้น่าจะร้อนไม่ร้อนนะเย็นลมเย็นแต่ว่าแค่แดด
จะมีอากาศอ้าวนิดนึงเหมือนฝนกำลังจะตกครับแต่ว่า คุณหนึ่งมาที่นี่2 ครั้งแล้วครับ มา2 ครั้งแล้วแต่ว่าครั้งนี้มาถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ คุ้มมากคือได้รับบรรยากาศดีสดชื่นมากๆเลยนะครับ แต่ร้อนนิดนึงดีช่วงเที่ยงช่วงสายนะครับ ช่วงเช้าก็ อากาศเย็นนะครับเนี่ย ลมพัด มากเลยครับ
อ้าวแล้วเดินทะลุลงไปตรงไหนอะ
ฮะ
แล้วเดินทะลุ
ด้านนู้นไงเดี๋ยวเดินด้านนู้นไปทาง
อ๋อ อ๋อผ่านโรงแรมผ่านห้อง
พอดี เช้ามาเดินออกกำลังกายอยู่บ่อยๆครับ
ไม่เดินตรงบันได
วันนี้จะผ่านห้อง สวัสดีนะครับทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงครับ วันนี้พามา ชม
อากาศดี
ยกน้องแมวไปด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นบันไดเราเก็บไม่ได้
ว่าหนูจะตกไหม นี่ตรงนี้เป็นห้องนี้หนึ่งนี่ไงจะได้เห็นชัด
ได้เดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้คือห้องพักที่เรา มาพักกันก็จะเป็นบรรยากาศ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ของเรา
ไปเลยครับ
อุ้ยสะดุด
ให้ดูบรรยากาศห้องพักครับนี่เป็นแบบนี้
ครูหนึ่ง ยิ่งกว่าเลี้ยงลูกเลยนะคะ ลูกแมว
ใช่ครับรักมาก เพิ่งเคยเลี้ยงแมวครั้งแรกนะครับ
เขาใหญ่รีสอร์ทน่าอยู่ครับ ผมเคยไปใช่ อันนี้เป็นห้องพักหนึ่ง บอกด้วย
นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องพักนะครับ แต่ห้องพักที่คุณหนึ่งพักอยู่จะเป็น อีกโซนหนึ่งที่น้องแมวเข้าได้แล้วก็มี
จากุซี่
จากุซี่นะครับ ก็จะมีหลาย step อะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่า ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็ ทักไปที่เดอะปาร์คเขาใหญ่ได้นะครับคุณหนึ่ง
แต่ตรงนี้ก็สวยดีเนาะ
ใส่ชื่อไว้ให้แล้วนะครับ
เนาะ ถ้าไม่นี่ก็ตรงนี้ก็ดีเนาะ
ใช่
เปลี่ยนมุม
พอหัน แพนไปทางเขาให้ดูหน่อย พอดีเราออกมาสายหน่อยปกติเราจะออกมาเช้าๆคุณชอบมาออกกำลังกายนะครับ ก็ เดินออกกำลังกายตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูครับจุดที่ชอบออกกำลังกายประจำนะครับ ที่อยู่ด้านล่าง จะมี สระน้ำพุนะครับ ดูก่อนว่าจะไปไหวไหมเพราะว่าวันนี้ ช่วงเรามาสายแล้วเที่ยงแล้วครับเที่ยงแล้วก็อากาศจะร้อน พยายามจะเก็บภาพให้ได้มากที่สุดเอาไว้ให้นะครับ เพื่อ เป็นอีกหนึ่ง ช้อยสำหรับท่านที่ตัดสินใจจะมา หาที่พักหาที่เที่ยวนะครับ
อ้วนร้อนเปล่าปิด ลืมปิดหลังคาให้สโนว์ดิร้อน
อ๋อโอเคโอเค โอเค ร้อนเลยนะ ลืมปิดให้
ร้อน
เดี๋ยวพาไปดูนี่ ถ่ายรูปสวยมากครับมุมนี้
มีร่มๆไหม
ร่มรู้สึกจะไม่ ไป
จะอยู่นานเดี๋ยวอ้วนร้อน
นี่ให้ดูบรรยากาศก่อนอันนี้ยอมลุยตากแดดเลยนะครับ
อย่าไม่เดินรอบ
ตรงนั้นก็ได้
เอาเลย
ถ่ายตรงนั้นก็ได้เสียงน่าจะถึงนะ นะครับก็จะ นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองไปตรงนู้นน่ะ
ร้อน
มองไปตรงนู้นอันนั้นก็จะเป็นที่พักแล้วก็ ประจันอยู่ตรงหน้า นะครับ ไปเราขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า
ร้อน ไม่ได้ขึ้น อากาศดี
ครับอากาศดีไหม
มากี่วันแล้วครับ
ครับ
จะกลับแล้วครับวันนี้วันสุดท้าย
<laughs> วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ จะกลับแล้ว จริงๆจะว่าจะไลฟ์ตั้งแต่วัน
แรก
แรกๆก็ มันติดธุระหลายอย่างอยู่นะครับ ก็เลย วันนี้บรรยากาศดี แต่แดดร้อนไปนิดนึงช่วงเที่ยง
จริงๆก็มาตอนเช้า
นะครับให้ทีต้องมาตอนเช้าปกติคุณหนึ่งจะเอามาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าแต่ว่า บางทีเราเอาโทรศัพท์มาวิ่งด้วยมันจะไม่ค่อย สะดวกครับก็เลย
ถ้าออกกำลังกายที่เนี่ยจะดีเพราะว่าชันมาก
<laughs> ใช่ใช่นี่ดู ทางนะครับ เดินไปนี้ไหมเดินดูบรรยากาศนี้ไหมหรือว่าไม่ต้องขึ้นนี่เลยเนาะ
แล้วเดี๋ยวขึ้นทางนู้นเลย
โอเคไป
เริ่มร้อน
เดี๋ยวพาชม
ไม่ได้ทาครีมกันแดดเลยหน้าดำแน่
มาดูบรรยากาศกันนะครับ
สวยนะ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ อาจจะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ท่านใดต้องขออภัยด้วยจริงๆครับพยายามจะเก็บภาพให้เยอะที่สุดนะครับ ก็จะมี ก็เป็นที่พัก
เที่ยววันธรรมดา
ใช่
นี่สงบร่มรื่นดีครับ สงบสงบส่วนตัวแบบนี้แหละที่ชอบเลยครับ
ใช่
เงียบจริงๆแบบ
คุณ
ส่วนตัว
ครับครับที่นี่มากเลยนะครับอยากดู
มา2 ครั้งแล้ว
ครับ
ชอบ เดินเล่นนะคะช่วงเย็นๆตอนนี้ร้อน
ใช่ใช่ ช่วงเย็นแล้วก็เช้าเนี่ยนะครับ ขอขึ้นละ นี่พาขึ้นเนินนะครับ
ไปเลย
พาขึ้นเนิน
เดินไม่ทันนะ ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวสโนว์ร้อน
พาชมบรรยากาศก่อนครับที่เขาใหญ่
คนหรืออะไรครับที่รถเข็นครู แมว
เดินถอยหลัง
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยว เดินอยู่เดินอยู่
เขาก็จะมีฟิตเนสให้ด้วย ตรงห้องอาหารที่คุณหนึ่งให้ดูตั้งแต่ต้นนะครับก็จะมีห้อง
ฮะ
ฟิตเนสออกกำลังกาย
เดี๋ยวคนหรือแมวที่อยู่ในรถให้ดู
อ๋อมาดู
คนหรืออะไร
นี่ครับน้องแมว เพราะว่าที่นี่เขาให้น้องแมวเข้ามาพักได้ครับ
เปิดนะ
น้องแมวหนูสโน
ร้อนป่ะ เหมือนจะร้อนป่ะเหรอ
ร้อน ไปเดี๋ยวเราอาจจะต้องเตรียมกลับแล้วแต่ว่าพยายามเก็บภาพ
ไปรถเลยไม่ได้เหรอหนึ่งเอาไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไม่ใช่รถตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องไปเอาใบออกก่อนไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวเดินย้อนไปก็ได้
ไปดิเดินย้อนเลย
เดินไม่ไหว
ไป เดี๋ยวเราไปที่รถกันจะได้ไปดูที่จอดรถกันด้วยนะครับ
แต่ไม่อยากถ่ายดูรถอ๋อระวังรถ
โอเคเดี๋ยว แต่ก็ถ่าย ตรงไหนเอ่ยตรงนู้น สวัสดีนะครับทุกท่าน ดีอากาศร้อนช่วงกลางวันนะครับ แต่ว่าพอดีเราจะกลับพอดี นี่อากาศเป็นไงบ้างครับร่มรื่น ก็จะเป็นประตูทางเข้า จากเมื่อกี้นี้ที่ครูหนึ่งไทย ด้านล่างมาให้ดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ ที่นี่ที่เดอะปาร์คเขาใหญ่นะครับ เดอะปาร์คเขาใหญ่ ครูหนึ่งใส่ชื่อไว้แล้วนะครับยังไงก็ถ้าใครสนใจรายละเอียด เพิ่มเติมก็ พิมพ์ชื่อ search ใน Google ก็ได้ครับ นี่อันนี้ก็จะมีที่จอดรถ นะครับ อันนี้ทางลงเมื่อสักครู่ที่เราลงไป
เดี๋ยวถือให้
นะครับตรงบริเวณสระน้ำพุเมื่อสักครู่นี้ครับ นี่ครับป้อมยาม
เดี๋ยวถือให้ เอา
นะครับ
ไปไว้ในรถก่อนเลยร้อนมาถือ
นี่ครับ เดี๋ยวเรา
ให้แป๊บนึงเดี๋ยวนึงถือขึ้นบน ฟอนต์ไง
อ๋อ
เดินเอาสโนว์ไปสตาร์ทไว้ก่อนเลยร้อน
ไปพาไปดูตรงนู้นก่อนนะ
ไม่พาเดี๋ยวไปเอง สตาร์ทรถเลยสตาร์ทรถเลย มีคนหนึ่งบอกว่า มีห้องออนเซ็นด้วยนะถึงต้องบอกว่า ของห้องครูมีจากุซี่อยู่แล้ว
ออนเซ็นด้วยครับแต่พอดีว่า
อ่ะแป๊บนึง
ห้อง
อย่าลืมกระดาษนะ กระดาษที่ให้ชื่อ
แต่พอดีว่าห้องที่ครูหนึ่งพักอะครับ มีอ่างจากุซี่อยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้ไปใช้บริการตรงนั้นนะครับแต่ว่าดีมากๆเลยจริงๆนะครับโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับที่ ช่วยกันแนะนำนะครับนี่ เวลาเราขึ้นมาเนี่ยครับนี่เดี๋ยวเอาให้ดูนี่ก่อน อันนี้เป็นทางขึ้นโอ้ทางขึ้นแบบชัน ชันมากๆเลยนะครับ พอขึ้นมาก็จะเห็นจักร นี่นะครับ เดี๋ยวขอ หลบทางถนนแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวคุยต่อ
ต้องขัน กด
กด นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดิน ไปถ่ายภาพให้ดูว่าเวลาเราขึ้นมานะครับ แสดงว่ามีเพื่อนๆเคยมากันด้วยใช่ไหมครับ ใครเคยมายกมือขึ้น <laughs> นี่เดี๋ยวเอาให้ดูครับ อันนี้คือทางขึ้น นะครับทางขึ้นจะชันมากๆเลยเราต้องใช้ เนี่ยเวลาลงก็ใช้เกียร์ต่ำนะครับ อันนี้ เป็นถนน ทางลงปื๊ดลงไปนู่นไกลๆนู่นคือถนนที่เวลาเราจะออกไปนะครับ อันนี้พอเวลาเราขึ้นมานะครับขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เสร็จ ขึ้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะมีที่จอดรถตรงนี้ แล้วเขาก็จะมีรถ กอล์ฟนะครับมารับเรา ไปห้องพักนะครับ สิ่งที่เราเห็นสะดุดตาคือจักรครับนี่มีจักรเย็บผ้า นะครับซึ่งจักรเย็บผ้านี้นะครับพอดีถามกับ ทางพนักงานที่นี่เขาบอกว่า เป็นกิจการหลักของเจ้าของ โรงแรมแห่งนี้นะครับนี่เดอะปาร์คเขาใหญ่นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นไปนะครับ พอเรา รถจอดที่โรงจอดรถเราเสร็จใช่ไหมครับ นะโรงจอดรถก็ร่มๆด้วยนะครับรวมถึงมีลานกว้างก็มีนะครับ ลานกลางแจ้ง ครับ เราจอดเสร็จปุ๊บรถกอล์ฟเขาก็จะมารับเรา ปื๊ดนี่รถกอล์ฟ ออกมาได้ไหมครับ มารับเรา แล้วก็ไปที่ล็อบบี้นะครับเราก็ไปเช็คอิน นะครับ ก็จะเห็นน้ำฟ้า อย่างนี้ นะครับ พอดีคุณหนึ่งจะเดินมาเอา ใบกำกับภาษีพอดีนะครับก็เลย ถือโอกาสถ่ายให้พวกเราชมด้วยพอดีนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขา ทำให้เราเสร็จหรือยังนะครับสักครู่นะครับขออนุญาตใส่แมสนิดนึงก่อนนะครับ นี่ ขึ้นมานะครับแล้วก็เช็คอินเข้า ไปรอ เสร็จยังครับ อ๋อ ใบกำกับภาษีที่ปวีณา ใช่ ใช่ครับ โอเคครับ
ของฝากระหว่างการเดินทางกลับเลยนะครับ
อ๋อครับขอบคุณครับ ครับนี่ ตอนนี้เราก็ เช็คเอาท์ออกแล้วนะครับเขาก็มีขนม ให้ ก่อนออกด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวคุณหนึ่งขอนั่งแป๊บหนึ่งก่อนหลบ รับลมเย็นๆก่อนนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่านครับ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ เมื่อกี้เดินยาวเลยนะครับ อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะครับ แล้วก็ภาพอาจจะ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาครับต้องขออภัยด้วยจริงๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนมกันดีกว่าเขาให้ขนมอะไรมา นี่ครับเอาไว้ทานเล่นคอนเฟลก นะครับ แล้วก็ คุกกี้นะครับอีกอันหนึ่งเป็นคุกกี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับวันนี้เอาภาพบรรยากาศความสดชื่นที่เขาใหญ่นะครับเดอะปาร์คเขาใหญ่นะครับ เนี่ยครับ อ๋อผู้จัดการวิทยุอสท105สำนักงานข่าวไทยพี่ๆมาเที่ยวประจำเขาใหญ่ค่ะโอ้ ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆจริงๆนะครับแล้วก็เงียบสงบดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารที่ถ่ายมาให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยครับอันนี้เป็น เคาน์เตอร์นะครับประชาสัมพันธ์ล็อบบี้ต่างๆที่เวลาเราเช็คอินนะครับ แล้วก็ถ่ายดูให้บรรยากาศดูอีกทีนึงนะครับ ว่าเดี๋ยว อีกสักพักครูหนึ่งก็จะออกไปแล้วเดี๋ยวจะไปตระเวนหาของกินอร่อยๆในเขาใหญ่อีกนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมาถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับเมื่อคืนมีโอกาสได้ไป ไปทานอาหารนะครับ ว่าจะเอา ภาพลงแนะนำให้เพื่อนๆดูอยู่นะครับก็ มีน้องๆเขาแนะนำมาเยอะอยู่นะครับร้านไหนอร่อยนะครับก็เพื่อนๆท่านไหนมีร้าน อะไรอร่อยๆในเขาใหญ่ก็ แนะนำปักหมุดกันมาได้นะครับ เผื่อคุณหนึ่งจะได้ตระเวนไปทาน ตามรอยพวกเรากันนะครับ โอเคเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอ ใส่แมสหน่อยก่อนนะครับเพราะว่าเรา ตอนนี้คนรู้สึกจะเริ่มทยอยเข้ามา ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ กลับกล้องมาเจอกัน ก็ ปุ๊บ ไป โอเคไปเดี๋ยวคุณหนึ่งจะเดินทางกลับแล้ว ให้ดูอีกนิดนึงนะครับให้ดูบรรยากาศหน่อย นี่เราอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ นะครับก็จะมีต้นสาระ ใช่ไหมแล้วก็ เดินไป เห็นเขาว่าวันนี้จะมีแขกมานะครับอีกหนึ่งรถบัสหรือไงเนี่ยครับ แล้วก็มีดนตรีสดด้วยนะครับ บรรยากาศโอ้สวยนะครับ อ๋อคุณจุฑามาศบอกว่าครัวกำปั่นนะครับโอ้เยี่ยมเลยครับ มีโอกาสต้องแวะไปทานให้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ คุณหนึ่ง พา ชม ทางเดินออกไปก่อนกลับแล้วนะครับ ครับ ไปกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรถกอล์ฟที่เขาไปส่ง ไปรับไปส่งเราที่ ห้องพักของเรานะครับ มีน้ำ ช่วงนี้ถ้าตอนกลางวันก็จะร้อน เป็นปกติคือร้อนแดดแต่ว่า ลมที่พัดมาเนี่ยเป็นลมเย็นสดชื่นนะครับ นี่เรากำลังเดินกลับกันแล้วนะครับ ผู้หนึ่งรีบมาจากบ้านนะครับไม่ทันได้หยิบไม้กันสั่นมานะครับ ไม่งั้นก็อาจจะได้ ภาพที่สวย smooth กว่านี้แต่ไม่เป็นไรนะครับก็เอาภาพ โดยรวมให้ชมกันนะครับ โอเคเนี่ยครับ เดี๋ยวครูหนึ่งต้องขออนุญาต กลับก่อนนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวถ้ามี จังหวะมีโอกาสสถานที่แห่งไหนนะครับบรรยากาศดีๆสวยๆเดี๋ยวจะนำมาแนะนำให้ชมกันอีกนะครับโอเคนะครับ ขออนุญาตจบไลฟ์เดี๋ยวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ